จับ
ป๊า
เขาเขาบ่ได้เขาเสร็จหลังเขาเสร็จหลังมองปลาคุณนะคะ
ด โคตรของโคตรเห็ดค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ทายเขาเนี่ย
นี่นี่เอาดอกนี้ไปขึ้นแก้ว
เบิ่ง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 
เนี่ย
มันโคตรพ่อโคตรแม่เห็ดเด้นี่ เห็ดเพิงเห็ดเพิง เห็ดเพิง อันนี้อ่ะ
คุณเสร็จหลังมองสนามหญ้าแถวผ่านมาผมยังเป็นแบบ
ไป
เอาแค่นี้พอเนี่ยเอาสองดอก
อ่อนซ้อนค่ะอ่อนซ้อนค่ะ
เนี่ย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 โอ้กำลังแสบเลย
เฮ้ยเฮ้ยยาสีนั่นเด็ก
มีคู่ก็มี
ว่าอีน่ะอัน
เห็ดเพิงเห็ดเพิง
นั่นอันนั้นเอาเอานั่นที่พออันนี้พอละ
อย่างใหญ่อย่างใหญ
ได้
่
แต่ข้ามเรื่องเด็กใส่บ้านนี่ถือสี่
บ่ อันนั้นเอาว่านั่นนั่นไปเอาสองดอกนั่นแก้วเก็บมา
เจ้า พี่แก้วกับเด็ดมาวะพายมา
ไป
ขอเด้อขอเด้อ
เห็ดเพิงเห็ดเพิง
เอานั่นละสองอันนั่น
ยี่ห้านี่แต่งตัวกันดี
อีหลาจะพึ่งแห้งหลาย
แกนดีเลย มันยังแกนอยู่เลยบอกกันแกน
เห็ดจ้ะเห็ดเห็ดเพิงเห็ดเพิง เห็ดเพิงเห็ดเพิง
เอาไปเกี่ยวมาเจ๊ นี่นะ นี่ว่าบ้าขึ้นบ้านนี่ก็ยังแกน
พ่นน่ะพ่นน่ะพ่อพี่น้องเอ้ยมันหลายคักหลายเนี่ย
บอกกับสิ่งให้มันเป็นเสื้อ
บ่เอาแต่
มันแกเดี๋ยวค่อยเก็บมาที่พื้นอ่ะ มันบานแล้วมันเผาแล้ว
อันนี้ล่ะ
ถือมาโหลดถือมาโหลด เจ้าก็ไปกินนะ
บัว
แล้วถ้าเราทิ้งไว้นานแล้วมันเป็นเสื้อ
โอเค อันนี้เห็ดเบื่อกินบ่ได้เด้อพี่น้องอันนี้ เวลาเก็บเห็ดต้องค่อยเบิ่ง ย่างเข้าป่าหาเห็ดกับหมู่ คนคนคนละถุงสองถุง พออีกแล้วสองดอก
ไม่ใช่ของนี่หามันพี่แก้วหนึ่งมีหลายอยู่เนี่ยมั้ง
อ้าย โคตรเอาหากมัน เอา นั่น สองดอกใหญ่อยู่เด้ หมูหา ไปทางใดนะน้องผู้หนึ่งพูนไปทางพูนเขาหากันเก่งค่ะ ได้บ่ พอบ่ พอพอเจ้ะ มันบ่ค่อยออกหรอกนะ
มีดอกนึงพี่แก้ว
ใช่
สองดอก เผื่อสองสามดอกสี่ดอกโอ้ยแก่ของพี่แก้วเลยแก่พี่แก้วพี่แก้ว
เฮ้ยได้ได้ได้ ได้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 
เพียเพียเพียนั่นเพีย
ปา ด
เพียพูดละอีกอะพี่แก้วเพียอีกอะ
ปาดเห็ดเพิงเห็ดเพิง ดอกบักใหญ่นึงอีหยังมันกินมาแล้วนี่
กินอยู่เอาเอาได้อยู่แต่มันก็เอา
พุ่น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 
เนี่ยดอกนึง
อันนี้เห็ดอันนี้เห็ดเบื่อ อันนี้กินว่าได้ นี่ เบิ่งนอนกินได้นี่
นี่นี่ นี่นี่นี่
เบิ่งนอนกินได้นี่มันบ่ตายนี่เฮากินบ่ตายเด้
จ้ะ
เนี่ย นอนกินบ่ตายเฮาก็กินบ่ตาย
จ้ะ
อันนี้นอนกินตาย แม่นบ่ แม่นโตอีหยังกินเนี่ยเฮ้อ เนี่ยมันมีโตอีหยัง
ค่ะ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 
ทาก ตั้น
อืม
โอ้ทากเป็นโตจังซี่นี่ทาก มันกินเห็ดมันกินเห็ดเบื่อ
พี่แก้วพี่แก้วพี่แก้วมาบ้าง
นั่น อยู่ไสอยู่ไส
พี่พี่สองดอกคู่กัน
ไหนไหนไหน
มาเพียเพียเพียสามมามึงเพียอีกดอกนึงอ่ะนั่น
ป๊าด ปัดปัดปัดนี่ขึ้นตุปุ
ควักออกเพียเพียพี่แก้วเพีย
ฮะ
เนี่ย
ขึ้นตุปุติปีแม่ได้ปะนี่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  ขึ้นท่านนะ
ขอขอขอ
อ่ะ
เอานี่เก็บเก็บนี่ นี่เด้อจ้านี่เด้อเห็ดเห็ดเผิงเดนมาร์กคุณขามันนะเบิ้ง คุณ
มาให้โอปโปได้เป็ดไว้
เออ
เออฉัน
อันนี้มันกินดอกหมดแล้ว
เออนี่กินดอกหมดละ
บ่เอาให้มันเป็นให้มันเป็นนั่น
อืมนี่นี่นี่บ่แม่นบ่นี่เห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อเนี่ย
นี่นี่นี่ทากตัวทากกินนี่เห็ดเบื่อ
จ้า
ตัวทากมันกิน น้องเราหาเก็บเห็ดเก่งนี่ก็เห็ดเบื่อป่ะนี่
จ้าเห็ดเบื่อหน่อยกินแล้วตายเลยมันบ่เหลือ
น่ะกินละตายเลยแล้ววะ ตัวทากหลายไหมอยู่แถวนี้ตัวทากหลาย พี่พี่พี่ตัวทาก ขึ้น นี่ขึ้นมานี่ มันหากินพวกเห็ดพวกปวกไหม หลายคัก ฝุ่นขึ้นมาฝุ่นฝุ่นนี่เห็ดเบื่อ หลายคักหลายเนี่ยเห็ดเบื่อต้องเวลาเก็บเห็ดต้องคอยระวังเด้อค่ะ นี่ มันมากิน น้องไปพูดแล้ว
มีคนมาเก็บที่แกบ้างโอ้ยมันกินแล้วนี่กินแล้วนี่แก้วนี่ดอกงามงาม
เข้ามา มันบ่ มันบ่
มา นี่ดอกนึงนะ
เนี่ย ไปเบิ่งกับน้องกัน
นี่มีคนมากินเลยเจอดอกงามเจอเลย
เอ๊ะ
เนี่ย
มันมีมันมีอย่างมากินแล้ว
จ้ะ
นี่กินได้ได้เลยแต่มันมันหมดแล้วมัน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 เผาแล้วอันนี้
มันเผาแล้วจ้ะเนี่ยมันเผาแล้วเนี่ยปล่อยมันเผามันกินจนจะเบิด
เออ
โอ้ย หากกินจนเบิดฮะพี่เพียดอกนึงนะพี่แก้ว
ทากมันกิน โอ้ยนี่ดอกใหญ่
เนี่ยมันออกเพียเพียเพียพี่แก้วเพีย
โอ้ยมันโอ้ยอันตัวอันทากมันกินจนสิหมดไหม เบิ่งอันนี้
โอ้เพียอีกเลย ฟาดงอกฟาดออก
เออ คนน่ะตัวทากมันกำลังกินนะ
ผมมันกินขามันเลย โอ้ยขามันแบบไง
คนน่ะ
นี่ดอกนึง
เบิ่งโอ้ยตัวทากมันกินจังพี่ไหม
ถ้าเขากินจนหมด จ้า
เก็บบ่
เก็บเอาจ้าเอาข้าวปาดเอา
อ๋อ
ปาดออกเอาลอก นี่ดอกนึง
อืม
เห็นไหมเนี่ยพี่แก้ว
ฮะ
นี่ไข่เพิ่นเบิ้งนี่
เอ๊ะ
ควาดออก
คนน่ะแม่
ควาดออกไข่เพิ่นเบิ้งจะเก็บซากออกนี่เบิ้งค่ะ
คนน่ะ นี่มีสองตัวน้อยๆเฮ้ย
น่ะ
เฮ้ยย่านคือกันเด้ โอ้ยพอเป็นนักล่าเห็ดดอกเด้อนะ มากับเขาซื้อนี่ล่ะ
เดี๋ยวให้ไปปาดค่ะ
เออ นั่นเดี๋ยวใส่
นี่นี่ นี่พี่น้องเออนี่
นี่
สองดอกตุ๊ปุ๊กปิ๊กปิ๊ก
นี่ มีสองดอก น้องมันหาเก็บเก็บเห็ดเก่ง
อืม หนึ่งดอกนึงมึงดูนะไม่ไม่ไม่งงนะ
ไหน
นั่นน่ะ
เนี่ยป้าจังแม่ตาดีคักวะ
เออ
แม่นบ่
เพียพี่แก้วเพียพ้องเพียพ่อเพีย
บ่แม่น เออ
เพียนอนเลี้ยงอยู่เพียนึง โอ้ยเห็ดดอกน้อยพร้อมเนี่ยลูกมันเนี่ย
เออ เออลูกมันพร้อม
เออ
แล้วหาเห็ดเก่งเลยตาแล้วดีดีเลย
เออตัวตัว นั่นน่ะเอาได้ยัง
บ่มี
บ่มีจิเออ
บ่
เออ
มีแต่ใบไม้ แต่ภาคหลาย
จ้ะ มันขึ้นมาก็อยากกินที่ห้องอยู่แล้ว
นั่นเลย
มันก็แซ่บเนาะ
แล้วหนาหนาวมันไปมุดอยู่ใสมันมุดอยู่ใต้ใบไม้สิ
ใต้ดินใต้ใบไม้พุ่นแล้ว
บ่ คุณปลา ปลานี่เขามีพูดน้องอีกคนนึงไปพูดอยู่ขามอยู่ฟังพุ่น พุ่นพูน อยู่ไก่พุ่นหมดโอ้ยเราหาเก่งกันคัก ก็มาหากันทุกปี แต่กินแก้วหอก็มาเฮ็ดหอก็มาหากับเขาเด้อ ก็แม่นหยังดอกมาเบิ่งเขา
บ่ได้มีในแปลงเลยพี่น้องเลย
นี่ นี่
อันนี้กินก็สิเอาเพราะว่าปีนี้ออกก็ออกได้กินมื้อแรก ปีแรก
น้องเฮ็ดความสะอาด เฮ็ด เฮ็ดไปน้ำเก็บไปน้ำเฮ็ดไปน้ำ
จ้ะ อันไหนมันไปเป็นเชื้ออยู่ในป่าไปบ่ต้อง ให้มันไป
แล้วแต่งเก่ง
อันนี้ ดอก
อันนี้ไว้ให้มันเป็นเสื้อ
อืมขาปวด
ปีหน้าปีหน้ามันเพราะมันมีเสื้อมันก็จะขึ้นมาอีก
จ้ะ
ขึ้นมาหลายกว่าเก่าอย่างมื้อนี้
อืม
น้องตัดออกน้องเฮ็ดความสะอาดแล้วเฮ็ดจั่งซี้ ขึ้นมา นี่มันแม่นเห็ดอัน
เห็ดจ้ะกินได้แซ่บ
กินได้คือกัน
จ้ะ
อืม
เอา
ถ้าคนเบิ่งบ่เป็นนี่กินบ่ได้เด้บ่กล้าเด้
เอานี่อันนั้น อันน้อย
อันนี้แล้วแล้ว
จ้ะ อ่ะเอา
หม้อใหญ่เลยเด้นี่นี่ได้หม้อต้องบักใหญ่เลยเด้นี่
เอาเจ้า
ต้องลงไปพุ่นละ กินคัก อยู่พี่อยู่พี่ พี่อยู่ทางพี่อยู่ทางพี่ <laughs> ฮะ ไปทางพี่เตี่ย โอ๊ยโอ๊ย แม่นบ่ อืด ต้องคอยย่องย่องขาก็บ่ค่อยดี มาทางพี่มาทางพี่ น้องหลามาพี่ น้องเลาะคลองไปมีน้ำมีหอยน้ำหนองก่อนนะ คลองหน่อย ถ่ายรูป มี มีคลองหน่อยนะมันเดินจะขยายไป
โอเค
ขึ้นไปน้ำพุ่นบ่ พอแล้วพอแล้ว พออีกแล้วอันนี้มันเฮ็ดกินบ่ได้เด้อค่ะดอกคล้ายกันมากเลย แต่ว่าข้างล่างมันจะเป็นสีแดงๆอันนี้เห็ดเบื่อ กินตาย ออกขึ้นหลายคักไหม คนน่ะ นี่ก็มีนี่กำลังดอกน้อยๆนี่ ท่าน ตะปูตะปี แต่กินบ่ได้จ้ะ อันนี้เห็ดกินตาย นี่เห็ดบ้านเรากินได้แหละแต่ว่าอยู่นี่เขาบอกกินบ่ได้ว่าซั่น เห็ดเบื่องาม ที่ขึ้นตุปุตุปีอยู่พี่ มันงามแต่มันกินไม่ได้ กินแล้วก็ตาย อย่าไปกินมัน เขียดน้อย อืมเขียดน้อย <laughs> น่ารัก พากันมาย่างออกกำลังกายค่ะ ตามป่าตามดง หาเก็บเห็ดพร้อม <laughs> พญาเย็นพุ่งอุยโหยอยู่บน <laughs> เราเย็นพุ่งอุยโหยอยู่บนให้แล้วมาออกกำลังกาย ป่าเขาลำเนาไพร ตะเวนขึ้น พอคล้องหน่อย พอคล้องหน่อยนี่ก็สิแปลกจักอย่างหนึ่ง นี่เด้อเด็กเด้อค่ะพี่น้อง ปูน้ำมันสิออกมาตาม ตามดินไหม โอ้ยหอก็เห็น มันจะน้ำมันสิไหลออกมาตามดินพุ่นพุ่นน่ะ นี่มันบ่แม่นคลองได้น้ำมันไหลออกมาจากเซาะตามดินไหม พุ่นน่ะแปลกๆ แค่น้ำได้นั่น พูนอันนั้นมันก็เป็นทั้งโพ้นเด่นมันเป็นทั้งเขาน้อยๆ มันสิลงออกมาตามดินเออแปลก นี่คือสิไหลลงมาคลองหน่อยนี่ คลองหน่อย น้ำมันไหลออกมาจาก จากทางดิน ทางดินทางฝนมันมันอยู่ทั้งโคกเล่น มันอยู่ทั้งโคกแต่ว่ามันมันมีน้ำซ้อออกมาแม่เออแปลกแปลก ธรรมชาติ พี่เมย์ ไปใส่กันหมดแล้วเนาะโอ้ยเหลือแต่เฮาผู้เดียวบัดนี้ โอ้ย เข้าไปทางใดหมดแล้วเงียบปิดจิลี อยู่เจ้าของผู้เดียวบัดนี้ อืม น้ำมันเซาะลงมาจากทางอัน ทางโคกไหม ลงมาไหลลงมาน้ำมันมาจากทางใดวะ แปลกๆเดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่ไหม น้ำมันไหลออกมาจากทางโคกเห็นไหม มันบ่แม่นเป็นคลองหน่อยเด้เทิงเนี่ยมันอยู่เทิงโคกพุ่นพุ่นคลองหน่อยอยู่ตารางพุ่น มันไหลออกมาจาก มันไหลลงไปข้างล่างพุ่น เออ แปลก นั่นนั่นมีน้ำน่ะ มีน้ำหน่อยน้ำ น้ำมันซึมออกมาจาก จากทางเทิงไหม ออกมาจากทางเทิงสิ ธรรมชาติอีหลีเนาะ นี่มันแม่นคลองเด้ค่ะ มันเป็นมันน้ำมันไหลมาจากข้างเทิงข้างในน่ะลงมานี่ ตรงนี้เป็นน้ำ เป็นน้ำซึม ซึมลงไปข้างล่าง ตาน้ำ เป็นลงไปข้างล่างพุ่น พุ่นพุ่นข้างเทิงอีกทีนึง ข้างเทิงอยู่เทิงโคก นี่มันเป็นแอ่งน้ำ บ้านเฮาก็สิเอิ้นเป็นน้ำซับน้ำอีหยังประมาณนั้นล่ะ แปลก แปลกแต่จริงนะคะ อันนี้เห็ดแบบนี้ก็กินบ่ได้เด้อจ้ะ ขึ้นว่าตะบูดตะปีนี่ จำเนี่ย กินบ่ได้ เก็บเห็ดต้องคอยระวัง ดอกก็งามอยู่เด้ล่ะ กำลังขึ้นพร้อม บ้านงามค่ะบ้านงาม
สวยนะเนาะ
ฮอดบ้านแล้วก็มาเก็บ อันตัดทิ่มออกแล้วก็ล้างเฮ็ดความสะอาด อันนี้มันก็ได้พอได้แกงอยู่จ้ะ ได้หลายอยู่ อันซุมพี่ๆเราเก็บ ซุมน้องๆเราเก็บ อันนี้เป็นคนถ่ายรูปซื่อๆ คนเก็บ บ่ได้มีส่วนอิหยังกับเขาดอก เพราะว่าเก็บเห็ดบ่บ่เป็นเท่าใดนะจ๊ะ ให้เราเก็บได้หลายอยู่ พอเก็บเห็ดเฮ็ดเห็ดแล้วก็ ติดตามด้วยส้มตำ ปิดท้ายงาน แล้วก็ พากันเตรียมตัวกลับบ้าน มาเด้อค่ะเชิญแซ่บนำกันนะ คลิปหน้าที่อันเด็กหญิงแก้วก็สิหาทายมาลงใหม่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย